สุดยอดครับวันนี้ ออกวิ่งแต่เช้าครับต้องเบิร์นนิดนึงครับ ไม่ได้ออกกำลังกายหลายวันแล้ว ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันหยุดนะ สู้เซอร์ เช้าแล้ววันนี้อากาศหนาว สบาย เช้าเช้า ข้าวมันไก่ ลุกหน่อย สวัสดีครับวันนี้จะพาเวียไทเกอร์นะครับไปสูดอากาศซะหน่อยนะครับ วันนี้อากาศดี <laughs> ครับทริปเล็กๆของเรานะฮะ ได้เวลาทำงาน มารับไปเลี้ยงด้วยครับ นะฮะ มารับไปดูแลด่วนเลยฮะเยอะมากนะฮะของผมนะ <laughs> ศูนย์บริการครบวงจรที่ใหญ่ที่สุด ครับ เอาพร้อมบริการครับ โอ้ยลูกน้องผมฟังเพลง ได้วะ
อันนี้เป็นวิดีโอเหรอพี่
วิดีโอพี่
อ๋อ
หวังให้ดูทางให้หน่อยดิ
อ๋อ
เข้าไป ไหน มดโชกล้วยดิ นี่นะ ผลิตผลจากสวนตาล9ต้นคุณพ่อวีระและพวกเรานะครับ เราจะไปที่สวนตาล9ต้นนะติดตามชมว่าเป็นอย่างไรบ้าง ครับเราก็อยู่ที่ สวนตาล9ต้นนะฮะน้ำเต็มบ่อ นะฮะเพื่อนๆอยู่กัน